เริ่มกันเลยนะคะ อันนี้จะขึ้นในชีตนะคะ ข้อ 15 หน้า 9 เนาะ อันนี้จะเป็นข้อ 15 ถึง 30 นะคะ ไปกันอย่างรวดเร็วครั้งที่แล้วนะคะครูทบทวนสูตร C ไปให้แล้วนะ CNR นะคะ เดี๋ยววันนี้มาทบทวนการเรียงสับเปลี่ยนแบบกฎการคูณแล้วก็กฎการบวกกันบ้าง วันนี้ครูคิดว่าอาจจะมีบางข้อนะคะ ที่มันเริ่มซับซ้อนขึ้นมา เดี๋ยวค่อยๆฟังไปนะคะ เชื่อว่าน่าจะทำได้ ดูข้อแรกก่อนนะคะ เลือกเช่าบังกะโล ชายทะเล 4 หลัง ของชาย 2 คนข้อนี้นะคะ ยังใช้โจทย์ใหญ่โจทย์เดิมก็คือโจทย์ให้หาจำนวน sample space คำว่าจำนวน sample space คืออะไรจำนวน sample space ก็คือออกมาเป็นตัวเลขนะคะ แต่ถ้าเป็น sample space หรือปริภูมิตัวอย่างเนี่ย จะต้องออกมาเป็นเซตนะ อันนี้ย้ำไปหลายรอบนะคะ ถ้าเกิดข้อสอบออกนะคะ อย่าลืมนะคะ ว่ามันต่างกัน ดังนั้นครูเชื่อว่าตัวครูเองนะคะ น่าจะมาให้นักเรียนเลือกอยู่แล้วนะ ดังนั้น S กับ NS ต่างกันนะคะมาดู เขาบอกว่ามีบังกะโลเนี่ยให้เช่าทั้งหมด 4 หลังนะคะ มีชาย 2 คนเช่าใช่ไหมคะ ดังนั้นเอาว่าสี่เหลี่ยม 2 อันค่ะ ชายคนที่ 1 กับชายคนที่ 2 ถามว่ามันมีบังกะโลทั้งหมด 4 หลัง ดังนั้น ถามว่าจริงๆแล้วค่ะ ชายคนที่ 1 ก็เลือกได้ 4 หลัง ชายคนที่ 2 ก็เลือกได้ 4 หลังเนาะ4คูณ4ก็เลยกลายเป็น 16 นะคะ อันนี้ไม่ยากเนาะ ดังนั้นทุกคนเนี่ยมันก็เลือกได้หมดอะอยู่ที่ว่าใครจะอยากได้ไปที่ไหนเนาะต่อมาข้อ 16 นะคะ เลือกนั่งรถเมล์ไปโรงเรียนแล้วก็กลับโรงเรียนโดยรถประจำทางเนี่ยมีรถผ่าน 5 สาย ดังนั้นเรามีคำว่าไปกับกลับนะคะ ดังนั้นครูก็วาดสี่เหลี่ยมเหมือนเดิม อันนี้ก็เป็นไป อีกอันนึงเป็นอะไรคะ กลับ ไปกับกลับ ถามว่าไปกับกลับ <laughs> ไปกับกลับ การไปโรงเรียนแล้วก็กลับมานะคะ ดังนั้นถามว่าโจทย์ไม่ได้ให้เงื่อนไขเพิ่มเติมมาเนาะ โจทย์บอกแค่ว่ามีรถเมล์5สายผ่านนะ ดังนั้นเนี่ยตอนขาไปก็เลือกได้5สายขากลับก็เลือกได้5สาย5ยกกำลัง2 5ยกกำลัง2ได้เท่าไหร่5คูณกัน2ตัวเนาะ5 5 25นะคะ ต่อมาข้อ7ข้อ7เขาบอกว่าส่งบุตร2คนเข้าโรงเรียนนะคะ ในเขตพื้นที่ ซึ่งโรงเรียนในเขตพื้นที่เนี่ยมีโรงเรียนรัฐบาลแล้วก็โรงเรียนเอกชน ดังนั้นนักเรียนมีคนอยู่2คนก็วาดสี่เหลี่ยมกี่อัน คนที่1แล้วก็คนที่ 2 มาคูณกันนะ คนที่ 1 โรงเรียนมีทั้งหมดกี่แห่งให้เลือก ก่อนอื่นถ้ายังไม่รู้บวกเลขค่ะ เอา5บวก3เท่ากับเท่าไหร่คะ8 8 ดังนั้นคนแรกก็จะเลือกได้ 8 คนที่ 2 อยู่โรงเรียนเดียวกันก็ได้ อยู่ต่างโรงเรียนก็ได้ ดังนั้นคนที่ 2 ก็เลือกได้ 8 เหมือนกัน8คูณ8ก็เป็น8 8 64ไม่ยากเนาะทีนี้ ข้อ 18 ข้อ 18 เดี๋ยวให้ทำเองนะคะ แต่อ่านโจทย์แล้วก็อธิบายให้ฟังนะ การเข้าออกหอประชุมแห่งหนึ่ง ซึ่งมีประตูทั้งหมด 8 ประตูของชายคนหนึ่ง ดังนั้นก็จะมีการเข้าแล้วก็การอะไรคะ มีการเข้าแล้วก็มีการออก ดังนั้นเข้าก็ได้ เท่าไหร่ ขึ้นไปดู มีประตูเท่าไหร่ล่ะ 8 ออกก็ได้ 8 เหมือนกัน 8คูณ8ได้เท่าไหร่ไปคิดออกมานะ ต่อมาหน้า 10 นะคะ ข้อ 19 ทั้งหมดวันนี้ก็คือ 30 ข้อนะ หน้า 19 นะคะ เอ้ย หน้า 10 ข้อ 19 เขาบอกว่า ตอบข้อสอบแบบถูกผิดจำนวน 10 ข้อเพิ่มคำตรงนี้ลงไปหน่อยค่ะ ถ้าใช้ความรู้มันจะไม่เป็นการทดลองสุ่มนะคะ เมื่อไหร่ที่เดาจะเป็นการทดลองสุ่มก็คือแบบคาดเดาคำตอบด้วยนะ แบบถูกผิดแสดงว่าอันนี้นะคะครูไม่สร้างสี่เหลี่ยมนะ สี่เหลี่ยมเนี่ยก็จะได้ 10 อันเนาะ นี่ 1 2 3 4 5 6 9 10 แต่ละอันเลือกได้แค่ถูกกับผิด แสดงว่าแต่ละข้อจะเลือกได้ 2 แบบใช่ไหมคะ ก็คือ2คูณ2คูณ2อันนี้เป็น NS นะ คูณกันกี่ตัว 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็ 10 เท่ากับ2ยกกำลัง10 ถามว่าทำไมถึงต้องคูณกัน 10 ตัว เพราะมี 10 ข้อ แต่ละข้อตอบได้กี่แบบ 2 แบบก็คือถูกกับผิด ดังนั้น 2 ยกกำลัง 10 ไม่ได้ตอบ 20 นะคะ 2 ยกกำลัง 10 คือ 2 คูณกัน 10 ครั้ง ก็ค่อยๆไล่ไป2คูณ2เป็น 4 4คูณ2เป็น 8 8คูณ2เป็น 16 คูณไปเรื่อยๆ อันนี้ครูหาคำตอบมาให้เลยนะคะ เท่ากับ 1024 โอเค ต่อมาข้อ 20 นะเรียน มันเป็นการพัฒนาโจทย์ขึ้นมาระหว่างข้อ 19 ขึ้นมานะ เพราะว่าเวลาเราทำเนี่ย เราไม่ได้ทำเฉพาะโจทย์ที่มันเป็นถูกผิดหรอก ใช่ไหมคะ ที่มันสามารถเดาคำตอบแล้วมันมีโอกาสถูกเนี่ยนะ มีข้อสอบฉบับหนึ่งนะคะ ข้อ 20 นะ ข้อสอบฉบับหนึ่งเนี่ยมีทั้งหมด 3 ตอน มีตอนที่ 1 นะคะครูเขียนไว้ก่อนนะ ตอนที่1ตอนที่2แล้วก็ตอนที่3ตอนที่1เป็นแบบถูกผิดใช่ไหมถูกผิดก็จะเลือกได้กี่แบบ2แบบมีทั้งหมดกี่ข้อ10ข้อกลายเป็น2ยกกำลัง10อันนี้ไม่ยากนะคะ ต่อมาตอนที่2เป็นแบบเลือกตอบ5ข้อ4ตัวเลือกถ้าคิดไม่ออกให้วาดรูป5ข้อแสดงว่ามีสี่เหลี่ยมกี่อัน มีสี่เหลี่ยมกี่อัน5ข้อ มีสี่เหลี่ยม5อัน1 2 3 4 5มีสี่เหลี่ยม5อันแต่ละข้อ มีทั้งหมด5ข้อแต่ละข้อเลือกได้กี่แบบ4แบบดังนั้นกลายไปเป็น4ยกกำลังอะไรคะเนี่ย4ยกกำลัง5เนาะที่นี่นักเรียน4ยกกำลัง5เนื่อง อ่ะ4ยกกำลัง5นะติดไว้ก่อนนะคะครูยังไม่คิดเลขนะข้อเนี้ยดูเลขแล้วเนี่ยมันอาจจะ น่ารักเยอะไปหน่อย ต่อมา ตอนที่3เป็นแบบแสดงวิธีทำ มี3ข้อ แสดงวิธีทำนะคะ ถามว่าเวลาเราเลือกแสดงวิธีทำเนี่ย3ข้อก็ มีให้เลือกก็คือทำไม่ทำ ถูกไม่ถูกใช่ไหมเลือกได้2แบบนะคะ ดังนั้นนักเรียนข้อ3ก็จะกลายไปเป็น2ยกกำลัง3นะ โอเคนะคะ แต่ทีนี้นักเรียนเพื่อให้ง่ายต้องเปลี่ยนเนี้ยเป็นเลขฐาน2เลขฐาน2 4ยกกำลังอะไร2ยกกำลังอะไรได้4ก็กลายเป็น2ยกกำลัง2ตัวข้างในเป็น2ตัวข้างนอกยังเป็น5เหมือนเดิมนะ แล้วเอาเลขชี้กำลังมาคูณกัน2ตรงนี้มาจากไหนมาจาก4เลขชี้กำลังเหมือนเดิมเอามาคูณกันได้2ยกกำลัง10เอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน2ยกกำลัง10บวก10แล้วก็บวกกับ3 2ยกกำลัง10บวก10แล้วก็บวกกับ3ก็จะได้เท่ากับ2ยกกำลัง23นะคะ ต่อมา ข้อ21นักเรียนข้อ21อย่าเป็นแบบฝึกท้ายคลิปนะคะแต่อ่านโจทย์แล้วก็จะอธิบายให้ฟังนะ การเดินเครื่องจักรของ โรงงานแห่งหนึ่งนะคะตั้งไว้มี3เครื่องนะแต่ละเครื่องเนี่ยมีการ ทำงานเนี่ย5ระดับความเร็วช้าดังนั้นก็วาดสี่เหลี่ยมกี่อันก่อน3อันเพราะว่ามีเครื่องจักรกี่เครื่องคะ3เครื่องแล้วแต่ละเครื่องทำไมนะ เครื่องที่1เครื่องที่2แล้วเครื่องที่3ทำงานช้าเร็วต่างกัน เครื่องแรกก็จะเลือกได้5ระดับ เครื่องที่2ก็5เครื่องที่3ก็5กลายเป็น5ยกกำลัง3 5ยกกำลัง3 5คูณ5ได้25 25คูณ5กลายเป็น100ไม่รู้เหมือนกันไปคิดเอาอีก ข้อนี้นะคะเติมคำตอบในแบบฝึกท้ายคลิปเลยนะ ต่อมาข้อ22อันนี้ให้ทำเองเหมือนกันอธิบายให้ฟังนะคะ สร้างกุญแจ1วง วงแหวนเนี่ย มันมีรหัสเนาะเหมือนรหัสอะไรอะ่ะมันจะเป็นวงอะ่ะให้ขายออกมาถ้าเกิดรหัสตรงมันก็จะได้อะไรเงี้ยนะคะ แต่ละวง มีเลขอย่างอยู่ทั้งหมด10เลขดังนั้นนักเรียนการที่มันเป็นรหัสหรืออะไรที่มันไม่ได้มีค่าประจำหลักเนี่ยนะคะสามารถใช้ศูนย์ในหลักแรกได้เนาะดังนั้นแล้วเขาก็ไม่ได้บอกด้วยว่าจะซ้ำหรือจะไม่ซ้ำจะยังไงดังนั้นอันนี้ค่อนข้างอิสระเสรีดังนั้นมี รหัสตัวเลขทั้งหมด10ใช่ไหมคะดังนั้นนี้เป็นวงที่1วงที่2แล้วก็วงที่3วงแรกเลือกได้10เลขวงที่2ก็10วงที่3ก็10เหมือนกัน NS คือ sample space นะคะเท่ากับ10ยกกำลัง3 10ยกกำลัง3ก็1อะไร 1,000 ต่อมาข้อ23สร้างจำนวนที่มี3หลัก อันนี้ยากขึ้นมาอีกนิดนึงนะทีนี้คำว่าจำนวนนักเรียนมันจะเริ่มมีค่าประจำหลักเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างที่ครูเคยบอกว่าการที่เราสร้างเลขเนี่ยอย่างเช่นสร้าง12 12มี2ตัวถูกต้องนะคะแต่ถ้าเกิดครูจะสร้าง0 1 2ถามว่า0 1 2จะกลายไปเป็น จำนวน3หลักได้ไหม ไม่ได้นะคะถามว่าแล้วทำไมถึงไม่ได้ที่ไม่ได้เพราะว่าเลข0ถ้าเกิดนำไปอยู่ข้างหน้ามันจะทำไมคะไม่มีค่ากลายไปเป็นเลข2หลักเลยนะแต่ถ้าเกิดทั้ง0ไปอยู่ข้างหลังเมื่อไหร่นะคะ มันก็จะมีค่าเข้ามาทีนี้อ่านโจทย์นะ แต่ละหลักห้ามซ้ำกันคล้ายๆข้อ22ต่างกันตรงไหนต่างกันตรงที่ว่าเขียนหลักไว้ก่อน หลักที่1หลักที่2แล้วก็ หลักที่3ถามว่าจริงๆแล้วอะค่ะ หลักแรกมีจำนวนทั้งหมดกี่จำนวนนะเนี่ย10ตัวแต่หลักแรกเป็นใครไม่ได้ ไม่เป็นศูนย์เพราะว่าถ้าเกิดตัวแรกเป็นศูนย์ มันจะทำไมคะ มันจะกลายไปเป็นเลขกี่หลัก 2 หลักนะ ดังนั้นอันนี้ก็จะเลือกได้ 9 ตัดใครออกไป ตัด 0 ออกไป จำนวนเนี่ยมีทั้งหมด 10 จำนวน ใช่ไหมคะ ตอนแรกเนี่ยเลือกได้หมดเลย แต่มันบังเอิญว่ามันเป็นจำนวนขึ้นมา ดังนั้นตัวแรกใช้ 0 ไม่ได้ สมมติครูเลือก 1 เลือก 1 พอหลักที่ 2 0 ก็ใช้ได้แล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นตัวเลขมันก็จะมี 9 ตัวเหมือนเดิมนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนแรกเนี่ย หลักแรกครูหัก1ครูหัก 0 ออกไป ก็เลยเหลือทั้งหมด 9 ตัวมาใส่ไว้ตรงนี้นะ เสร็จแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเลือก0ไม่ได้ครูเลือกตัวอื่นก็ได้เลือก 9 ดังนั้นตัวที่เหลือให้หลักที่ 2 เลือกก็จะมีกี่ตัว 9 ตัว เพราะมันบอกว่าห้ามซ้ำกัน ต่อมา เขาบอกว่า หลักที่ 3 ก็จะเลือกได้เท่าไหร่ลดลงมาอีก 1 9 คูณ 8 นะคะ อันนี้ครูคิดเลขให้เลยนะ 648 นะ อีก 7 ข้อ หน้า 11 นะคะ นำเลขโดดเนี่ย 0 1 2 3 4 5 6 มาสร้างเป็นจำนวนคู่ คำว่าจำนวนคู่นะเรียน คำว่าจำนวนคู่ก็จะต้องลงท้ายด้วย 0 2 4 6 8 มีไหม มี 0 2 4 6 แต่ยังไม่มี 8 โอเค กรณีที่ 1 นะคะ ข้อนี้จะข้อนี้ยากนิดหน่อย กรณีที่ 1 คือลงท้ายด้วย 0 ถามว่าทำไมต้องให้เขาลงท้ายด้วย 0 เพราะว่าถ้าเกิดลงท้ายด้วย 0นะเนี่ยหลักแรกที่เราสร้างจะเป็นเลขอะไรก็ได้แหละทีเนี้ย ดังนั้นก็ใส่ตัวปัญหาลงไปก่อน หลักแรกก็จะเลือกได้แค่ 5 แบบ ครูทำสัญลักษณ์ไว้นะ อันนี้ 1 ต่อมา อ๋อ เมา ลงด้วย0นะเรียน คำว่าลงด้วย0ก็คือเป็นตัวอื่นไปไม่ได้นอกจาก0นะคะ ก็เป็น1เนาะ ต่อมามันก็จะเหลือ จำนวนอีกทั้งหมด 6 จำนวนก็กลายเป็น6คูณ5 เพราะว่าเขาห้ามซ้ำกัน6คูณ5ได้ 30 ต่อมาไม่ลงท้ายด้วย0ไม่ลงท้ายด้วย0ก็คือเลขอื่นก็คือ2 4 และ 6 ดังนั้นตัวแรกเลือกได้ 2 4 แล้วก็ 6 ก็กลายเป็น 3 ตัว พอเลือกไป 1 ตัวจาก 6 ตัวก็เหลือ 5 คูณ 5 คูณอะไร ตัวเลขแต่ละหลักต้องไม่ซ้ำกัน 5คูณ5เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวแรกเนี่ยเป็นใครก็ได้อะครูหัก6ออกไป ต่อมาครูเลือกอีกตัวหนึ่งแล้วกันคือ5ก็เหลือให้เลือกอีกตัว1 2 3 4 5เหลือให้เลือก5ตัวนะคะ ถ้าเกิดว่างงก็ค่อยๆเขียนแผนภาพเอานะ อันนี้ก็จะเท่ากับ 75 แล้วเอา2อันนี้มาบวกกันนะคะ มาบวกกัน NS ก็เลยจะเท่ากับ30บวก75ก็จะเท่ากับ105อ่ะพอข้อ5เห็นโจทย์แล้วง่ายขึ้นมาอีกนิดนึง เรียงคนการเรียงใช้ factorial นะคะ เรียงคนนะคะ4คนเป็น4แถวก็ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย NS ก็จะเท่ากับ4 fac 4 fac จำได้แล้วหรือยังนะ ตอนนี้เท่ากับเท่าไหร่4 fac เท่ากับ24หรือว่า4คูณ3คูณ2แล้วก็คูณ1ก็เลยเท่ากับ24นะคะ ต่อมา ชาย3คนหญิง4คนนั่งเรียงเป็นแถวตรงให้หา sample space ดังนั้นนักเรียน sample space ก็จะเท่ากับ3บวก4 fac 3บวก4 fac เท่ากับ7 fac 7 fac เคยให้จำไปแล้วก็คือ 5,000 เท่าไหร่คะ40อ้าว แอบเฉลยไปแล้ว อันนี้เป็นข้อสีฟ้าด้วยนะ ต่อมา นำสี6สีมาทาลูกเต๋าอันนี้นะคะ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย หน้าแรกก็จะเลือกได้6หน้าต่อมาก็เลือกได้5หน้าต่อมาก็4 3 2แล้วก็1นะเพราะลูกเต๋ามี6ลูกพอดีนะคะ ก็เท่ากับ6 fac อันนี้เป็น NS นะ6 fac ก็จะได้เท่ากับ720โอเค3ข้อสุดท้ายนะคะ การแข่งขันฟุตบอลเวลาดูเนี่ยนักเรียนอะไรที่เป็นการพนันบอกไปแล้วจะเป็นการทดลองสุ่มมันจะมีผลก็คือแพ้ ชนะแต่ทุกคนอย่าลืมไปอีกอย่างหนึ่งก็คือเสมอค่ะ แข่ง3ครั้งนะคะตอบได้3แบบดังนั้นก็เป็น3คูณ3คูณ3 NS 3คูณ3ได้9 9คูณ3เป็น27โอเค ทิ้งจดหมาย4ฉบับลงในตู้ไปรษณีย์6ตู้นะคะ ทีนี้อันดับแรกก็จะต้องสร้างจดหมายก่อน จดหมายมีฉบับที่1 2 3แล้วก็4แต่ละฉบับเนี่ย มันรับ ละส่งในตู้ไปรษณีย์ทั้งหมด6ตู้ตู้แรกก็เลือกได้6ซ้ำไม่ซ้ำไม่รู้แต่รู้ว่ามันมี6ตู้ให้เลือกนะคะก็เท่ากับ6ยกกำลัง4 6ยกกำลัง4ก็จะได้เท่ากับ1,200 1,290เท่าไหร่เนี่ย96ข้อสุดท้ายของวันนี้แล้ว เรือข้ามฟากนะคะ ข้ามฟากมี 3 ขนาด ใหญ่กลางเล็ก ไม่ได้ให้เงื่อนไขอะไรมาเลย ดังนั้นก็เขียนแค่ไปกับกลับ เอา 3 อันนี้มาบวกกัน ก็จะได้ 3 บวก 3 บวก 2 เป็น 8 ดังนั้นขาไปก็จะเลือกได้ 8 คูณขากลับก็จะเลือกได้ 8 8 คูณ 8 เท่ากับ 64 นะคะ ประมาณนี้เนาะ จบไปแล้ว 30 ข้อนะคะสำหรับเรื่อง NS หรือจำนวนปริภูมิตัวอย่างนะ ใครมีข้อสงสัยนะคะ เดี๋ยวถามไว้เนาะ หรือไม่ก็ถามในไลน์ในแชทส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวครูจะไปตอบให้นะสำหรับใครที่ยังติดรอเรืออยู่นะคะ งานน่าจะพูดไปแล้วนะคะ ติดต่อนิดนึงนะคะ ว่าตอนนี้ทำอะไรถึงไหนอย่างไรบ้างนะคะครูจะได้ถ้าเกิดว่าคิดว่าเฮ้ยงานมันเกิดจากความตั้งใจจริงๆแล้วเนี่ยว่าจะให้ผ่านเลยนะคะ แต่มันอาจจะไม่เป็นแบบนั้น และตอนนี้มันคนขี้เกียจมันเยอะนะ วันนี้ครูไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ